สบายดีเพื่อนๆชาวโซเชียลชาว Facebook ชาว YouTube ทุกทุกคน คือมื้อนี้เรามีภารกิจพิเศษที่จะมาเฮ็ด เอ่อมาเฮ็ดให้กำแพงที่เฮอะที่หายอยู่นี้เนี่ย ให้มันกลายเป็นสวนดอกไม้ที่ว่างามหั้นนะ เฮ้ยหามันติ ไปเดี๋ยวมาเริ่มลงมือเลยเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปผสมปูนกันก่อนก่อนอื่นเนาะนี่เออไปผสมปูนเดี๋ยวเราสิผสมปูนมาก่อคือหินเราไปค้นมาเมื่อตะกี้นี่ นี่ว่าขี้หินนี่ นี่นะทุกคนตอนนี้เรากำลังมาเอาหินที่จะไปเฮ็ดสวนดอกไม้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอ
ป้าจะมานักหน่อย เอาเมื่อเมื่อเมื่อ ไป เราไปสมปูนไป อืม นี่คือปูนที่เราไปซื้อมาไว้ อืม มาปูนก็เข้ากันไรที่เลยเนาะมีแต่เดี๋ยวเราทำความสะอาดแค่นี้ก่อนเก็บขยะออกให้หมด โย่
อือหือหมด
เอาดิพี่เอาดิ เอาละทุกคน พื้นที่เฮาก็เคลียร์เรียบร้อยเนาะสะอาดงามตาแล้วแต่เฮาสิเริ่มลงมือก่อเลยเนาะ มาลงมือก่อเลยน้อย เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้หินก่อน เอาตัวเขาในก่อนนิดหน่อยก่อนใหญ่ดี เอาตัวนี้ลงไปท้ายมุมต่ำๆกันให้คุณให้ลงท้ายหลายๆมุมเบิ่งตัวนี้มันงาม
เลี้ยวกำลังอยู่เบื้องหลังอ้าย
เอ้า
มานำแล้วมานำแล้ว
ตกใจว่าสมุดเห็ดข่อยเอ๊ะสมุดเห็ดข่อย อุ้ยช่างตัวนี้ ใหญ่แท้ ไอ้ยา เมื่อยเว้ย จะว่าไปกันก่อปูนมันก็ยากอยู่ได้ทุกคน มันเป็นของง่ายเว้ย เปื่อนเมื่อยเบิดนี่นะ เอา สวยสวย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อสั่นที่สองกันทุกคน สั่นที่สองไว้ไม่อยู่
ก็อย่างแน่
มันอยู่ วิววิว อ้าว ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับงานก่อฐานของสวน เดี๋ยวเราไปพอขั้นตอนต่อไปกันเลยไป เอาล่ะทุกคน สำหรับงานก่อฐานของเราก็แล้วไปเนาะเราก่อแต่เมื่อวานนี่คือว่าแห้งสมบูรณ์ ขั้นตอนต่อไปก็มีแต่ไปเอาขี้ดินมาใส่ใส่ให้มันเต็มนี่ เต็มแล้วเราก็เริ่มปลูกเอ่อ เต็มแล้วเราก็เริ่มปลูกดอกไม้เลยเนาะ ไปไปเอาขี้ดินไป อุ้ยเดี๋ยวลืมห้องก่อน ที่มันขาด นี่นะทุกคน นี่ก็เป็นก้อนขี้ดินของเขาสิจะเอาไปใส่ บ่อนปลูกต้นไม้เนาะ อ่าส่วนลงมาดิ อ่ะตักลงอ้าว โอ้สิพออยู่พอดี เหนื่อยเนาะ เอา เอาใส่ ใส่ ใส่
ขี่ไปเปียก
หลาย มาเดียวซะ อืม นั่งเลย
เออ
ถือว่าสำเร็จเนาะทุกคน สำหรับการเอาดินเข้าสวน สวย ขั้นตอนต่อไปมีแต่ไปหาดอกไม้มาปลูกวันนี้ ไปไปหาดอกไม้ เขา มาทุกคนเดี๋ยวเราไปปลูกกันเลย
ปลูกอะไรจึงฮด เขาจะมันบ่เกิด
มาหน่อยมาปลูกเลยแล้ว เออก็ดอกเขานี่ก่อนดอกเขานี่ก่อน เอาล่ะทุกคน สำหรับ การเฮ็ดสวนดอกไม้ของเฮาเนาะก็คือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นที่เรียบร้อย สวยงามเลยทีเดียวเชียว เห็นบ่หน่อยเห็นละเอียดบ่ เออ สำหรับผู้ใดที่ว่ามักคลิปวิดีโอแนวนี้เนาะเฮ็ดสวนดอกไม้สวยๆงามๆก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เด้อ เอาแหละเออ โอ้ยสิมาหยังดอก พอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าทุกคนไปละบ๊ายบาย